สวัสดีครับ เรามาดูประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ ของทีมชาติเวลส์กันหน่อยดีกว่า เริ่มที่ผู้รักษาประตูมีด้วยกัน สาม คน มีเวนเฮเนซี่จากคริสตัลพาเลซ แดนนี่วอร์ดจากเลสเตอร์ซิตี้ แล้วก็อดัมเดวี่จากสโต๊กซิตี้ มาที่แผงกองหลังก็ใส่มาด้วยกัน เก้า คน เริ่มที่เจมส์ลอเรนซ์จากซังพอลีในเยอรมนีฮะ เบนเดวี่ แล้วก็โจโรดอนจากท็อตแนมฮอสเปอร์ คริสเมแฟมจากบอร์นมัธ คริสกันเตอร์จากชาลตันแอตเลติก ลิสนอริงตันเดวี่จากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ไนโกวิลเลียมจากลิเวอร์พูล คอนเนอร์โรเบิร์ต และก็เบนคาบานโกจากทางสวอนซีซิตี้ มาที่กองกลางก็ใส่มา สิบ คนครับ มีโจอาเลนจากสโต๊กซิตี้ โจโมเรลจากลูตันทาวน์ อีธานเอมบาดูจากเชลซี แมทธิวสมิธจากแมนซิตี้ จอห์นนี่วิลเลียมจากคาร์ดิฟซิตี้ อารอนแรมซี่จากยูเวนตุส ดีแลนเลวิสจากทางแมนยูไนเต็ด ลูบินโคเวลจากคาร์ดิฟซิตี้ เดวิดบรูคจากบอร์นมัธ และก็แฮร์รี่วิลสันจากลิเวอร์พูล และกองหน้าก็มีด้วยกัน สี่ คน มีคีเฟอร์มัวจากคาร์ดิฟซิตี้ แกเรตเบลจากเรอัลมาดริด ไทเลอร์โรเบิร์ตจากลีดยูไนเต็ด แล้วก็แดเนียลเจมส์จากแมนยู